ใหม่โอ๊ตมิ้ลค์ไมเซล่า คลีนซิ่งน้ำนมข้าวโอ๊ต อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในเมาท์ซิ
ไหนเมาซิ
วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปอ่านข่าวเมาส์ของเรานะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนเลยนั่นก็คือ
อืม ค่ะ โอ๊ตมิลค์เมซล่าค่ะ cleansing น้ำนมข้าวโอ๊ตอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวค่ะ
สำหรับท่านที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
มาเริ่มกันที่เป็นข่าวเสริมเคล็ดลับความปังของ 3 ตัวแม่เน็ตไอดอลค่ะ
ค่ะ
ที่ร้านเดวาคชานาม JJ Mall อ่ะคือเขาบอกว่าในงานเนี่ยเป็นการเสริมเคล็ดลับความปังค่ะ
อ๋อ
กับเหล่าแฟนคลับที่รอคอยติดตามผลงาน จะได้รู้กันสักทีแล้วว่าทำไม
อืม
3 ตัวแม่เน็ตไอดอลเนี่ยทำไมเขาถึงมีงานรีวิวตลอดเลยช่วงนี้
เขาถึงเปรี้ยงป้างตลอดเลยใช่ไหม
อืมใช่
คือเรียกว่าไม่ตกกระแสเลยเพราะเขามีของดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาบอกว่านำทัพโดยเนี่ย
อืม
คุณแอนนา-สิตางคุ์ คุณหมวยโซฮอทและก็ฟ่านปิงปิงเมืองไทยหรือว่าแม่สีตางบัวทองค่ะ
อืม ค่ะ
จนหลายคนเนี่ยสงสัยว่าทำไมสามสาวเนี่ยถึงได้มีงานกันอย่างต่อเนื่องเนาะทั้งงานรีวิวและงานพรีเซนเตอร์ส่วนทางกับสภาพเศรษฐกิจของประเทศเราช่วงนี้มากๆจนได้ไปเจอกับสามสาวภายในงานค่ะ
อืม อืม
ที่ร้านเดวากชานามที่เจเจมอชั้น2นะคะ
อืม
ก็ได้พบกับเจ้าของร้านอย่างคุณหมอเกต
อืม
นายแพทย์พิสิทธิ์การูปายาค่ะ
อืม
ขออภัยค่ะ ที่ชั้น3 JJ มอถึงได้รู้ว่าทำไม3คนนี้ถึงปังมากๆเลยในช่วงนี้ก็คือหมอเกตได้เผยว่า
เออ
ทั้ง3คนได้มาลงสักลายมือที่ร้านรับความเฮงรับความปัง
อืม อืมเดี๋ยวนะคุณหมอคือเป็นนายแพทย์ด้วยเหรอ
เป็นนายแพทย์ด้วยเป็นแพทย์จริงๆ
อ๋อ
แล้วก็มาเปิดร้านต้องบอกก่อนว่าร้านเนี่ยแบบ หรูมากพี่มิวแบบ
เออ
คือดีหินอ่อนตัดขอบด้วยสีทองอย่างเงี้ย
อืม แปลกเหมือนกันนะแบบว่าคือหมอกับความเชื่อมันเหมือนอยู่คนละทางกันเลยนะแต่นี่คือเขามาบรรจบกันได้ยังไงแบบ
จริง จริงตอนแรกอะคิดว่า คุณหมอเนี่ยจะเป็นแบบคุณหมอทางด้านนี้โดยเฉพาะหรือเปล่าแต่ไม่ใช่คือคุณหมอบอกว่าเป็นแพทย์รักษาคนไข้จริงๆ
อืมอืม เออ
แต่ว่ามีความชอบในด้านนี้ ใช
อ๋อ่
ก็เลยมาศึกษาแล้วก็ได้เปิดร้านออกมานะคะคือชื่อร้านเนี่ยชื่อว่าเดวาคชานามค่ะ
อืม อืม
เขาบอกว่าเป็นร้านเกี่ยวกับขึ้นชื่อเกี่ยวกับการสักลายมือแล้วก็ยังมีอีกวัตถุมงคลอีกมากมายหลายอย่างเลย
อ๋อสักลายมือคือยังไงอ่ะ
เหมือนเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนลงอักขระเคยเห็นที่เขาเป็นแท่งไหมแท่งเหมือนดินสอสีน้ำตาลอะ
เออ
เขียนสักไปแล้วก็ท่องคาถาอะไรเงี้ยเรามีภาพอินเสิร์ตให้ดู
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ อีกครั้งค่ะยังมีวัตถุมงคลที่กล่าวไปเนาะแล้วก็ ก่อนที่จะไปรู้ว่ามีวัตถุมงคลอะไรเนี่ยไปฟัง คำสัมภาษณ์ของคุณหมอก่อนดีกว่าว่าในร้านเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ทำไม3คนนี้เนี่ยถึงได้ปังได้เปรี้ยงขนาดนี้ค่ะไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าตอนแรกก็คือว่าผมก็ทำงานเป็นจริงๆบอกก่อนว่าเป็นหมอจริงๆนายแพทย์วิสิตนะครับนะก็ทำ คลินิกความงามมาก่อนนะครับแล้วก็อันเนี้ยเป็นความชอบส่วนตัวที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องรางและทีนี้พอเรารู้สึกว่าเราเคยได้สักลายมือ <coughs> สักหนึ่งที่มาเนี่ยแต่เป็นพระเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยศาสตร์ลายเนี้ยศาสตร์ลายมือจริงมันน่าจะมีอะไรบ้างเพราะว่าเราทำปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกเฮงก็เลยไปเรียนรู้แล้วก็เรียนศึกษาจริงๆแล้วก็มาบอกต่อแบบลูกค้าสรุปสุดท้ายปังกันหลายๆคนแล้วก็เป็นปากต่อปากของร้านเรา
อย่างที่นี่ส่วนมากเวลาคนมาสักเขาจะเสริมในเรื่องอะไรบ้างคะ
ทุกเรื่องแต่ตอนนี้เวลานี้นะก็ต้องเป็นเรื่องเงินเนาะ
ค่ะ
เรื่องเงินเรื่องงานแล้วที่สำคัญก็คือเรื่องโชคลาภ
ใช่ เรื่องเงินสำคัญ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นตัวช่วยง่ายๆ ก็จะมาเยอะมากเลยครับพี่
ค่ะ
ก็คือหลายคนคงไม่ทราบนะฮะว่าความปังของพวกเราเนี่ยนะฮะก็คือมีที่มาจากการสักลายมือนะฮะนี่โชว์ด้วยว่าสักจริงนะฮะกับที่นี่นะฮะพี่หมอเกตนะฮะซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ที่ฉันถูก3ตัวหน้า2ใบ
บล็อกของจริงนั่นแหละ
นะฮะไม่ต้องถามนะว่าซื้อเท่าไหร่ แค่ถูกก็ปลื้มใจแล้วจริงๆอ่ะรู้จักพี่หมอเกตมานานแล้วเนาะ
นั่นแหละครับผม
แต่ว่าพี่หมอเขาไปเรียนเรื่องเกี่ยวกับการสักลายมือมาสักระยะหนึ่งเป็นปีอะค่ะแล้วตอนหลังพี่หมอเขาก็เปิดจนโด่งดังเขาก็บอกว่าหมอเกตสักลายมือดังมากเราก็เอ๊ะหมอเกตไหนสรุปรู้จักกันนะฮะก็เลยมาหาเริ่มสักตั้งแต่ปีที่แล้วกับแม่สีตาง ก็ปีที่แล้วก็รับงานทั้งปีค่ะนะฮะพูดได้ไหมพี่จี้แม่สีตางก็โยนส้ม
อ๋อก็ดูมือแม่สิ
อืม
คือนิ้วไม่สวยไม่เป็นไรแต่มือเนี้ย ยืนยันโดยหมอเกตว่ารับทรัพย์แน่เนาะ
เคยมาสักก่อนหน้านี้แล้วค่ะ คราวนี้มาเขาเรียกว่ามาอัปเดตดวง มามูเป็นสายมูอยู่แล้วค่ะหมวยกับฟิล์มก็เป็นสายมูอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาอัปเดตว่าเอ๊ะร้าน
ค่ะ
พี่หมอร้านเดวาคาชนามีอะไรมาเขาเรียกว่า item สายมูมีอะไรอัปเดตบ้าง
ค่ะ
แล้วก็มา เติมเส้นลายมือที่จางไป
อ๋อ
เพราะก่อนหน้านี้หมวยก็ได้สักไป
จากบทสัมภาษณ์เนี่ยก็คือพี่แอนนาก็ได้กระซิบว่าได้เลขเด็ดงวดที่แล้วมาจากคุณหมอเกตนี่แหละที่ว่าถูกรางวัลไป
อ๋อถูกเยอะไหมอ่ะ
ถูกเยอะไหมอันนี้ไม่ทราบจำนวนเงินจริงๆแต่พี่แอนนาบอกว่าถูกตรงๆเลยจากหมอเกตเป็นเลขที่
อืม อืม
ไม่รู้ว่าแม่ที่ไหนให้ไหม
อืม
ไม่รู้ว่าเลขนี้มาได้ยังไงแต่เขามาได้กับหมอเกต
เออ
ใช่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็คือต้องมาลองเองต้องมาพิสูจน์เองว่าปังว่าเฮงจริงหรือเปล่าเนาะเขาบอกว่าในร้านเนี่ยยังมี
อืม
วัตถุมงคลที่นิยมอย่างมากมายค่ะอย่างเช่นตะกรุดมหาหวานตะกรุดเสน่ห์เนื้อหอมตะกรุดปิดท้องพระคลังค่ะและตะกรุดเสน่ห์ใจขาด
อืม อืม
รวมถึงยันส่วนบุคคลที่เขียนขึ้นตามดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วย
อ่า
ค่ะ ซึ่งสามารถเสริมดวงในด้านต่างๆได้ทั้งความรักเสน่ห์และการงานค่ะ และนอกจากนี้เนี่ยทั้ง3เน็ตไอดอลตัวแม่ยังมีเหล่าคนบันเทิง
อืม
อีกมากมายอีก
ก็คือนอกจาก3คนนี้ก็คือยังมีคนอื่นอีก
ใช่วันนั้น
ที่ไม่ได้กล่าวถึง
ก็คือไม่ได้มีแค่3คนนั้น
อืม
ยังมีคุณเมย่า
อืม
เมย่าแล้วก็คุณฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกมากมายเนาะในวันนั้น
เออเรียกได้ว่าสายมูห้ามพลาดเลยใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดตามและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com ค่ะ
ค่ะ
/deva แล้วก็ เดวาภาษาไทยเนาะแล้วก็
อืม
Line ID นะคะ
เดวาเหมือนกัน
@deva deva เนาะ
ค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ
อ่า
098-564-9666 ค่ะเดี๋ยวยังไงเราก็ขึ้นรายละเอียดข้างล่างให้อีกทีสำหรับ่คนที่ฟังไม่ทันก็แล้วกันเนาะ
ใช อ่า
สำหรับใครที่อยากเข้าไปที่ร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านเนี่ยอยู่ที่ JJ Mall ค่ะชั้น3อยู่ติดกับเคอรี่เลยใครที่หาร้านไม่เจอเนี่ยสามารถถามได้ว่าเคอรี่อยู่ตรงไหนแล้วก็ร้านจะอยู่ข้างเคอรี่
อืม อืม
ร้านใหญ่มากๆแล้วก็สวยมากๆค่ะปลายหินอ่อนแล้วก็ตัดขอบด้วยสีทอง
เออเรียกได้ว่าหรูหรามาเห่า
ใช่ ถูก
<laughs> อลังการงานสร้าง
อ่ะ ใช่แล้วก็วันนั้นเนี่ยคุณหมอยังมีการแจกตะกรุดนำโชคให้กับพี่ๆนักข่าวด้วย
เออให้ทุกคนเลยที่ไปร่วมงาน
ให้ทุกคนเลย 20กว่าคนก็คือให้หมดคุณหมอบอกว่าถ้ามาซื้อที่ร้านเนี่ยถ้ามาบูชาที่ร้านที่ร้านเนี่ยวางบูชาอยู่ที่2-3,000
เออ
บาท
โอ้ถือว่าโชคดีมากเลยเนาะ
ใช่ก็ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะแล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปดูที่ร้านได้หรือว่าถ้าไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถดูที่
ค่ะ
Facebook ของร้านเดวาคชานำได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่ข่าวของเราดีกว่า
อ่ะคราวนี้ก็คือเดือดไม่แพ้กัน
เดือดมากถือว่าเป็นข่าวที่ Talk of the Town เลย
จริง
คือจริงๆอ่ะข่าวเนี้ยมันเป็นเรื่องตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อ่า
ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าพี่เต๋าก็แล้วกันพิธีกรชื่อดัง
ค่ะ อืม
เขาออกมาโพสต์เนาะว่าพระเอกซีรีส์วายสารภาพรักคู่จิ้นแต่โดนอีกฝ่ายตอกหน้าบอกว่าชอบผู้หญิง แล้วจากนั้นพี่เต๋าเนี่ยก็ยังคอมเมนต์ต่อว่าจริงๆอ่ะมีรูปนะแต่ไม่กล้าลงอะไรเงี้ย
อืม เออ
คือหลังจากนั้นทุกคนก็คือออกมาเดากันว่าแบบเป็นใครนะอะไรยัง้ไง
คนนั้นคนนี อืม
แต่ว่าประเด็นน่ะที่คนมันจับโยงก็คือก่อนหน้าที่พี่เต๋าจะออกมาโพสต์อ่ะ มันมีข่าวของ น้องนักแสดงซีรีส์วายที่เป็นคดีฆาตกรรมน้องทอยทอยเนาะที่ฆาตกรรมแฟนสาว
อืม อ่า ค่ะ
ก็คือหลังจากนั้นประมาณ 3-4 วันได้มั้งพี่เต๋าก็มาโพสต์แบบนี้แล้วทีนี้พี่เต๋าก็ยังโพสต์ต่ออีกว่า
อืม
ต่อหน้าสื่ออะไรเงี้ยทำเป็นเสียใจแต่ว่าลับหลังก็แบบแอบ
อืม แอบด่าน้องอ่า
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าน้องอะไรประมาณเนี้ย
อืม
คนเขาก็เลยโยงไปว่าจะเป็นใครอีกล่ะ
อืม
เออ
มันก็ไม่ใช่ใครแล้วในตอนนั้น
เออ
มันก็คิดไปได้แค่ คนนั้นคนเดียวเท่านั้น
เออก็ประมาณนั้นเพราะว่าเขาเป็นคู่จิ้นกันด้วย
อืม ใช่
นั่นก็คือหนุ่มแม็กเดอะสตาร์
อ่า
แล้วล่าสุด คือจริงๆคนก็พูดว่า มันผ่านไปตั้งแต่เดือนที่แล้วคือข่าวมันเงียบไปแล้วนะแล้วทำไมคือกลายมาเป็นเรื่องดีก็คือหนุ่มแม็กอ่ะเขาออกมาโพสต์
อืม อืม
ไม่ใช่สิเขาออกมาอัดคลิปทั้งหมดมีประมาณ8คลิปลงทาง TikTok ส่วนตัวของเขาแต่มีอยู่3คลิปที่เขาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ
อืม อืม อือหือ ค่ะประเด็นคือ เรื่องเนี่ยมันสืบมาจากที่พี่เต๋าโพสต์นั่นแหละแล้วเขาว่าบอกว่า ไม่ใช่ว่าเขาเดาว่าเป็นเขาแต่เขารู้ตัวว่าเป็นเขา
ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่ผมร้อนตัวนะครับแต่ผมรู้ตัว
อืม อืม คือต้องบอกก่อนว่าพอเราได้เห็นกระแสตีกลับในฝั่งของหนุ่มแม็กแล้วเนี่ยเราอะส่วนตัวเรามาตั้งคำถามก่อนที่จะคุยกับน้องว่า เอ้ยเรื่องมันก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะเกือบเกือบจะเดือนนึงแล้วทำไมน้องถึงเพิ่งเอามาพูดถึง
ใช่
น้องว่ายังไงคะพี่มิว
เดี๋ยวเราจะไปฟังน้องแม็กพูดสักนิดนึงก่อนก็แล้วกันก่อนจะมาพูดอะไรต่อ
ไปฟัง อ่า ค่ะ
เห็นน้องแม็กบอกว่าคุณแม่เสียใจมากตอนนี้สภาพจิตใจคุณแม่เป็นยังไงคะ
อะไรก็ได้อย่ามาแตะต้องแม่อย่า เชียวนะคุณพิธีกรคนนั้นผมไม่ได้ว่าพี่ๆนะครับแม่ผมจะร้องไห้ให้ผมได้กับผมคนเดียวเมื่อเวลาที่ผมมีความสุขเวลาที่ผมเศร้าผมจะเข้าไปก่อนแล้วเขาร้องไห้นั่นคือความสัมพันธ์ของแม่กับผมแต่คุณอย่าเป็นมือที่สามที่มาทำให้แม่ผมต้องเสียใจกับเพราะข่าวที่คุณทำลายลูกของเขาถ้ามันเป็นความจริง คุณเอามาจากไหนต่อให้เอามาจากไหนแล้วคุณเอาพูดทำลายเราทำไม เรื่องอื่นผมไม่เคยว่าเลย แต่ณวันนี้ ไปขายตัวหมาเก๊าเอ่ยซีมาโลชั่นเอ่ยคันเอ่ย เวลาผมดูเขาเสียงเขาเวลาผมได้ยินเสียงเขาอ่ะผมอยากจะโทรศัพท์ผมมาพี่ปาไปให้ไกลเลยอ่ะ
อืม
ผมอยากจะโทรศัพท์ผมเฟี้ยง อยากจะเตะปากเขาผมอยากจะแบบผมไม่ไหวแล้วอ่ะ
ก็คือยอมแบบต่อย Ten Fight Ten กับเขาเลยใช่ไหมคะ
มาเลยตบก็ได้ค่ะคุณ ตบก็ได้เพราะผมคิดว่าคุณน่าจะตบเป็นอย่างเดียว ผมพูดเลยนะถ้าผมแพ้ผมส่งไปจากวงการบันเทิงถ้าคุณแพ้ใส่หัวไปซะ
อ่ะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับใครที่ฟังก็ ค่อนข้างเห็นใจน้องเลยนะ
ใช่
เพราะมันก็จริงของเขาที่ว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนั่นแหละ
อืม
แต่ก็แบบ วงการบันเทิงอะเนาะ
ใช่เขาบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในแสง เหมือนที่ เขาจะเรียกว่าอะไร ลูกสาวของนักมวยท่านหนึ่งได้พูดว่า
<laughs>
<laughs> อ่ะมีน้องคนหนึ่งที่เขาได้พูดว่าเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นคนดังคนมีชื่อเสียงเนี่ยย่อมจะโดนตำหนิโดนว่าก่อนบุคคลธรรมดาเสมอและจะโดนแรงกว่าเสมอ
แต่ว่าน้องแม็กอ่ะเขาก็ได้พูดนะว่าเขาเข้าใจในเรื่องที่แบบโดนตำหนิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางเรื่องที่แบบมันอาจจะส่วนตัวมากๆหรือว่าการที่ใครทำอะไรกับใครหรืออะไรเงี้ยบางเรื่องมันก็ไม่ควรพูดไหมหรืออะไรเงี้ยเขาก็พูดนะว่า
อืม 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 มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวไง
แล้วเขาก็บอกว่าที่เขารับไม่ได้มากๆก็คือจริงๆเขาอะพยายามปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแล้ว
อืม อืม
แต่ทีเนี้ยคือคนรอบข้างอะก็พยายามมาพูดบอกว่านี่เธอหรือเปล่านะนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเรื่องมันไปถึงแม่เขาอันนี้เป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้มากๆเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนเหนือเป็นคนเชียงใหม่
อืม อืม
แล้วแถวบ้านนอกอะเนาะ
อืม
ต่างจังหวัดอะเขาก็จะเป็นแบบว่าถ้าในกรุงเทพอะก็คือถ้ารู้ข่าวมาปุ๊บเราก็ฟังฟังจบๆก็เออก็แล้วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าแถวต่างจังหวัดอะเหมือนเขารู้จักกันหมดแล้วพอแบบนินทาอะไรเงี้ยเขาก็แบบนินทากันแรงอะไรเงี้ยกลายเป็นก็มาถามแม่เขาว่าลูกเธอเป็นเหรอลูกเธอไปกินพระเอกคนนั้นเหรอลูกเธอเป็นตุ๊ดเหรออะไรเงี้ย
พูด อืม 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 อืม
เออมันเลยกลายเป็นแบบแม่เขาก็เสียใจร้องไห้อะไรเงี้ยจนแม็กก็เลยแบบคือประมาณว่าแตะต้องเขาได้นะแต่อย่าแบบไปถึงแม่เขา
อืม อืม อย่าถึงแม่เขา
อะไรประมาณเนี้ยอืม
อืม ก็น่าเห็นใจหนุ่มแม็กนะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเขาจะชอบเพศไหนหรือชอบใครอ่ะมันคือส่วนสิทธิส่วนบุคคลของเขา
ใช่ แล้วแม็กก็พูดด้วยว่าคือคุณนะก็เป็น
อืม
LGBT เหมือนกันแล้วทำไมคุณถึงมาเหยียดเพศเราแบบนี้ทั้งที่คุณก็เป็นเหมือนกันกับเขา
อืม อืม อืม
เออเพราะว่าสไตล์การโพสต์อะเนาะแล้วแบบก็ว่าน้องไปแบบขายตรงขายตัวอะไรเงี้ยว่าน้องขายซิมาคันอะไรประมาณเนี้ย
เออ เออ อืม
อันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่าเนาะแต่น้องบอกว่าน้องก็ไม่เคยขาย
อืม
แต่มันมีอยู่แล้วแหละคนที่ทักมาแบบกินข้าวไหมนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงเราก็เคยเจอนะแบบ
อืม อืม
ทักมาแบบรับงานไหมนั่นนี่นู่นเออแต่เราก็ไม่ได้รับอะไร
อืม เขาเหงาไงเขาเหงาก็เลยทักมา
เออ นั่นแหละแล้วน้องก็บอกว่าแบบถึงขั้นคิดอยากจะฆ่าตัวตายด้วยเพราะว่ามีช่วงหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆก็ไม่เชิงฆ่าตัวตายหรอกเขาไปถ่ายคลิป
อืม
TikTok บนดาดฟ้าแล้วมันก็มีแวบหนึ่งอ่ะที่แบบเออถ้าโดดลงไปแบบเรื่องทุกอย่างมันคงจะจบ อะไรประมาณเนี้ยแต่พอคิดอีกปุ๊บก็คือคิดถึงหน้าแม่หน้าพ่ออะไรเงี้ยก็เลย
อืม อืม คิดถึงคนที่บ้านทำไม่ลง
อืม ก็คือน้องก็เล่าไปร้องไห้ไป
อืม
แบบฉันก็โอ๊ยก็สงสารอะแต่ไม่รู้จะทำยังไง
จริง
วงการบันเทิงอ่ะแล้วล่าสุดน้องเขาก็บอกตกงานอะไรอย่างเงี้ย
จริง เออเห็นใน bio หน้า TikTok เนาะคือน้องน้องใส่ bio ตัวเองว่า
อืม
แม็กเดอะสตาร์เกือบจะได้เป็นพระเอกซีรีส์วายแล้วก็นายเอกตกกระป๋องติดต่องานนี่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 อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมแล้วที่เขาบอกว่าตกงานอะจริงไหมเพราะว่าเรื่องนี้
แบบเขา ก็มีส่วน
อืม
ก็เหมือนกับในวงการเราอะเนาะถ้าแบบจะไปแสดงหนังอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากได้คนที่แบบประวัติเสียนั่นนี่นู่น
อืม อืมมีข่าวข่าว
มีข่าวไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยกลายเป็น
อืม
เขาบอกว่าจริงๆคุณพูดเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่คือคุณพูดออกไปอะมันทำให้ผมเสียแล้วซึ่งผมก็ไม่ได้มี
อืม
power ในการที่จะเถียงกับคุณ
อืม
เพราะว่าผมมันก็เป็นแค่นักแสดงตัวเล็กๆจริงๆผมไม่ได้มีงานมากขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่คุณอะคือแบบเหมือนเป็นมาเฟียน้องใช้คำว่าเป็นมาเฟียวงการบันเทิงเหมือนอยู่มานานแล้วอะแล้วคือคุณพูดอะไรคนเขาก็เชื่อ
อืม อืม ก็เชื่ออืม
อืม
ก็นั่นแหละเราก็ไม่รู้ว่าทางพิธีกรชื่อดัง แม่เต๋าเนี่ย
<laughs>
<laughs> จะออกมา ขอโทษไหมหรือจะออกมาตอบกับหนุ่มแม็กยังไง
อืม
แต่สำหรับเราเนี่ย เราคิดว่า อาจจะนิ่งไปไหมถ้าไม่นิ่งก็อาจจะกลับมาฟาดกลับเลยก็ได้
อืม
ในสไตล์ของพิธีกรท่านนี้อะเนาะ
เออแล้วหนุ่มแม็กก็ท้าแม่เต่าตบ
อืม
ใน Ten Fight Ten
เออ
บอกว่าตอนแรกบอกมาต่อยกันไหมอ๋อลืมไปเขาน่าจะตบว่างั้นมาตบกันไหมว่าอย่างนั้น
เออ โอ้ย
เออถ้านางแพ้นางจะออกจากวงการเลยนางบอกแต่ถ้า
อืม
คุณแม่แพ้คุณแม่ก็ต้องไปที่ไหนก็ไปนางว่าอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้คือนางฝากบอกมา
ต้องรอเทนไปเทนเปิดก่อนซีซั่นไหน
เออ แล้วก็อยากเห็นไฟนี้มากเราดูว่าแม่เต๋าจะรับคำท้าหรือเปล่า
จริง เออ
เออ <laughs> ถ้ารับคำท้าเราคงจะได้แบบ
จริงเดือดบอกเลยคุณเนี่ยมีเดือด
เออ
ก็ยังไงก็อย่างที่ไปดูคลิปอะค่ะของหนุ่มแม็กใน TikTok อะเนาะแล้วก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งนั้นเลยอืม
อืม ใช่เห็นใจ คือเขาก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องผิดแล้วก็มีอีกอันนึงที่หนุ่มแม็กอะ
อืม
เดี๋ยวนะ คัดก่อน หาแป๊บ ที่ใส่เหรอเออโอเค
อ่า อืม
แล้วก็มีคลิปนึงเนี่ยที่หนุ่มแม็กเนี่ยเอาภาพของแม็กกับทอยนะแล้วก็แบบ ข้อความที่คุณเต๋าโพสต์เนาะไปใส่วิดีโอแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าการสารภาพรักแล้วโดนปฏิเสธเนี่ยก็ไม่เห็นว่าจะเสียหายตรงไหนเราอาจจะรักเขาแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องมันก็ดีไม่ใช่เหรอครับที่ต้องทำงานร่วมกันแม็กไม่เคยสมน้ำหน้าน้องนะคุณตอ
อือหือ อืม อืม
แล้วหลายคนก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นเพศไหนอ่ะเขาก็มีสิทธิ์มีความรักเหมือนกันไหมการที่เขาบอกรักแล้วเขาจะได้รับรักหรือไม่ได้รับรักมันก็เหมือนกันกับผู้หญิงผู้ชายบอกรักกันไหมเหมือนแบบแต่เขากับโพสต์เหมือนในเชิงเหยียดเพศหรือเปล่าแบบ
ใช่ อืม อืม
ชอบผู้หญิงอะไรเงี้ย
มันน่าจะเป็นในเรื่องของถ้าหนุ่มแม็กได้ร่วมงานกับหนุ่มไททอยเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรความใกล้ชิด
อืม
ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องใดๆอ่ะแต่มันคือความรู้สึกดีๆที่แม็กมีให้น้อง
เออ
แล้วแม็กจะไปสารภาพอ่ะคือบางเขาเรียกว่าอะไรแต่ละคนมันไม่เหมือนกันวิธีการแสดงออกในความรักบางคนเลือกที่จะเก็บไว้หรือบางคนเลือกที่จะพูดออกไปถ้าพูดออกไปแล้วโดนปฏิเสธก็ดีกว่าไม่พูดหรือเปล่า
อืม เออนั่นหลายๆคนก็ชื่นชมตัวน้องแบบ
อืม ใช่
กล้า
อืม
ที่จะบอก แล้วผลมันจะเป็นยังไงเขาก็กล้าที่จะรับ
ใช่
เออ
ดีกว่าไม่ได้บอกไง
ใช่แต่เขากลับมองว่าคนที่เอาเรื่องเนี้ยไป
อืม ไปพูดอืม
ประจานหรือเอาไปพูดอ่ะคือเป็นคนยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเออแต่เราก็มองว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน
ใช่มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
เออแล้ว
คือถ้าจะเอามาพูดกันในมุมที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เมาส์กันในแบบมุมกลุ่มเพื่อนไม่ต้องเผยแพร่ในที่สาธารณะอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นเรื่องปกติที่ต้องโดนเมาส์อยู่แล้ว
อืม
แต่พอเอามาลงในที่สาธารณะปุ๊บเนี่ยแล้วต้องบอกตรงๆว่า พิธีกรท่านเนี้ยค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงและคนรู้จักเป็นอย่างมาก
อืม
เลยกลายเป็นว่าพอเขาโพสต์อะไรลงไปปุ๊บเนี่ยคนก็ไปหยิบมาทำข่าวรวมถึงเราด้วยแล้วก็ไปหยิบมาทำข่าว
ใช่ ใช่
มันก็เลยกลายเป็นว่ามันยิ่งย้ำความรู้สึกน้องไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อื
ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องก็แล้วกันเนาะให้ผ่านพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปได้เนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ขอให้ ผู้ใหญ่เห็นใจก็แล้วกันเพราะว่าเรื่องนี้ฉันว่าน้องไม่ได้ผิด
ใช่ ใช่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกอะ
อืม
ถ้าจะเอาเรื่องความรู้สึกที่รักเพศเดียวกันแล้วโดนปฏิเสธแล้วโดนแบบไม่ให้มีการรับงานเงี้ยเราว่าก็ไม่แฟร์กับน้อง
ใช่เพราะ LGBT ทุกวันนี้เขาเปิดกว้างแล้ว
อืม มาก
ทุกคนควรมีสิทธิเท่ากันในสังคม
อืม
ไม่ควรมีใครเลือกปฏิบัติเพราะว่าเขาไม่เหมือนใครหรือเพราะเขาไม่ใช่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ใช่ ดูกันที่ฝีมือดีกว่า
ค่ะ
เนาะ
อ่ะยังไงวันนี้ก็ต้องจากกันไปแล้วเนาะเราก็พูดมายาวพอสมควรแล้ว
ค่ะ
<laughs> ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องแม็กด้วยก็แล้วกันนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้เราก็ ขอตัวลาไปแล้ว
ฝากติดตามรายการไหนเม้าท์ซิด้วยนะคะอาทิตย์นี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนวันหน่อย
อืม
หลายคนอาจจะงงทั้งวันและเวลาของเรายังไงก็ฝากติดตามรายการเล็กๆของเราด้วยนะคะไหนเม้าท์ซิทางแฟนเพจ
เออ ค่ะ
Facebook นะคะมาดามเม้าท์แล้วก็ YouTube
ใช่ Madame Channel ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ใหม่โอ๊ตมิ้ลค์ไมเซล่าคลีนซิ่งน้ำนมข้าวโอ๊ต อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว